สวัสดีครับวันนี้พบกับช่วงสาระดีกับบริษัทดีนอนประเทศไทยจำกัดนะครับเราจะมาเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์กันว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์ GRV เนี่ยนะครับมีคุณสมบัติแบบไหนอย่างไรนะครับ หลายคนคงได้เคยทานผลิตภัณฑ์ GRV แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ทราบว่าที่ไปที่มาของผลิตภัณฑ์เนี่ยช่วยของเรื่องอะไรกับสุขภาพเราได้บ้าง จริงๆต้องเรียนแบบนี้ครับร่างกายมนุษย์เราเนี่ยเสื่อม ก็เพราะว่าเซลล์เสื่อม อันนี้เนี่ยคุณหมอหรือว่าคนที่เรียนทางด้านสุขภาพมาเนี่ยเขาทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมาขยายความว่าเซลล์เสื่อมเนี่ยสาเหตุหลักเลยของทำให้การทำให้เซลล์เสื่อมมีอะไรบ้าง แบ่งเป็นหมวดใหญ่ๆนะครับได้แค่3หมวดเท่านั้นเองเซลล์เสื่อม ประเด็นแรกเซลล์เสื่อมเพราะว่าเซลล์ขาด growth hormone นะครับ growth hormone สำคัญยังไงสำคัญที่เป็นอาหารของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายมนุษย์ แต่เพียงแค่ว่าพอเราอายุ 25 เนี่ย growth hormone ก็จะหลั่งน้อยลงก็เลยทำให้เซลล์เริ่มสะสมความเสื่อม จะแสดงอาการของเซลล์เสื่อมก็ 50-60 เป็นต้นไป อยู่ที่การดูแลสุขภาพว่าใครดูแลสุขภาพดีกว่ากันนะครับเรื่องที่2ที่เซลล์เสื่อมก็คือเรื่องที่เกิดอนุมูลอิสระเข้าทำลายเซลล์ เรื่องนี้ก็จะทราบกันเยอะมาก คนที่อยู่ในวงการสุขภาพนะครับว่าอนุมูลอิสระเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เซลล์เราเสื่อม เรื่องสุดท้ายคือเรื่องที่3เซลล์เสื่อมเพราะเกิดจากเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นเชื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียที่เข้าไปทำร้ายเซลล์ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่ป้องกัน เกี่ยวกับเซลล์เสื่อมได้ทั้ง3สาเหตุ ผมกำลังจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผลิตภัณฑ์ GRV ประเด็นแรกเลยเนี่ยเป็นผลการวิจัย แล้วก็ยืนยันได้ว่าสามารถป้องกัน เซลล์เสื่อมได้2สาเหตุเป็นอย่างต่ำสาเหตุแรกเรื่องที่ growth hormone หลั่งน้อยทานผลิตภัณฑ์ GRV เข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้ร่างกายกลับมาหลั่ง growth hormone ได้มากขึ้น ประเด็นที่2เซลล์เสื่อมเนื่องจากอนุมูลอิสระ ผลิตภัณฑ์ GRV ก็สามารถป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระได้นะครับโดยใช้วิธีอะไรง่ายๆครับไปทดสอบกันได้ทุกคน อันนี้เป็นคลิปของคุณหมอที่เผยแพร่ใน YouTube นะครับ ใช้ยาใส่แผลยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่พลิกด้านหลังดูนิดนึงว่ายาใส่แผลนั่นนะมีสารโพวิโดนไอโอดีนไหม ถ้ามีนะครับนำแก้วมา1ใบใส่น้ำเข้าไปนะครับใส่แค่ไหนก็ได้แล้วก็หยด หยดโพวิโดนไอโอดีนตัวนี้นะครับหรือว่ายาใส่แผลสีแดงเนี่ยลงไป เน้นว่ายาใส่แผลสีแดงนะครับไม่ใช่ทิงเจอร์ไอโอดีนนะครับใช้ไม่ได้นะครับถ้าเป็นทิงเจอร์ เสร็จแล้วนำผลิตภัณฑ์ GRV นะครับตัดเท่าไหร่ก็ได้ครึ่งเม็ดก็ได้แล้วบดนะครับพอบดเสร็จแล้วเทลงไป ถ้าน้ำที่เราใส่เบตาดีนลงไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นสีออกจะ ม่วงๆหรือว่าสีน้ำตาลนะครับเมื่อไหร่ที่เท GRV ลงไปผง GRV น้ำจะกลับมาเป็นสีขาวถ้าน้ำกลับมาเป็นสีขาวแสดงว่ามีคุณสมบัติในการต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระอันนี้ไปหาชมได้ในคลิปใน YouTube นะครับ ทีนี้2ประเด็นนี้พอกินเข้าไปแล้ว 1 ร่างกายกลับมาหลั่งโกรทฮอร์โมน 2 ป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระได้ก็แสดงว่า2เรื่องนี้ GRV ช่วยให้เซลล์ไม่เสื่อมแล้วนะครับ เหลือประเด็นหนึ่งก็คือว่าถ้าเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายเซลล์ก็จะเสื่อมแต่ผลิตภัณฑ์ GRV หลังจากที่เราทานไปแล้วโกรทฮอร์โมนหลั่งเยอะนะครับทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงเซลล์แข็งแรงขึ้นภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นภูมิคุ้มกันจะเป็นตัวป้องกันเชื้อโรคต่างๆที่เข้ามาในร่างกาย เพราะฉะนั้นทาน GRV แล้วมันเลยครอบคลุม การที่เซลล์เสื่อมได้ถึง3ประเด็น นะครับผมกล้ายืนยันว่าน่าจะเป็นสินค้าตัวเดียวในท้องตลาดตอนนี้ที่ครอบคลุมเรื่องเซลล์เสื่อมได้ทั้ง3สาเหตุผลิตภัณฑ์ที่อื่นเนี่ยนะครับอาจจะดูแลเฉพาะเรื่องเฉพาะทาง เป็นข้อมูลที่อยากนำมาแบ่งปันวันนี้นะครับให้เข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ GRV มีคุณสมบัติอย่างไงหลังจากที่ทานเข้าไปแล้วจะช่วยอย่างไรนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นสาระที่ดี แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง ยังไงถ้ายังสงสัยนะครับก็ลองพิสูจน์ด้วยตัวเองดูหรือจะโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับเรามีเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญที่จะตอบปัญหาข้อสงสัยได้วันนี้ผมเสนียมนวยผลต้องขอบพระคุณที่ติดตามรายการนะครับและพบกันใหม่ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ